สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูพาเด็กๆเรียนเรื่องหน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูเปิ้ลจะมีนิทานกลางวันกลางคืนมาฝากเด็กๆให้ได้ฟังกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไปฟังกันค่ะ
กลางวันกลางคืน พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางวันนั้นดี ดูมีสีสัน เห็นทุกสิ่งนั้น สารพันรอบกาย คนสัตว์สิ่งของ มองดูเห็นได้ ประโยชน์มากมาย หลากหลายมากมี ตากเนื้อตากปลา ตากผ้าก็ดี ผ้าแห้งเร็วรี่ ดูซีเดี๋ยวเดียว แต่พอแดดหมด อาทิตย์ลดเลี้ยว จันทร์เด่นดวงเดียว กับดาวพราวตา พระจันทร์ลอยอยู่ ในหมู่ดารา จำไว้เถิดหนา เรียกว่ากลางคืน กลางคืนมืดมิด ดวงจิตสดชื่น ในยามค่ำคืน พักผ่อนกายา หนูจ๋ายังเล็ก เด็กไร้เดียงสา เมื่อถึงเวลา มานอนเร็วไว อากาศหนาวเย็น เดี๋ยวเป็นหวัดได้ นอนห่มผ้าไว้ จะได้อุ่นกาย พอตื่นขึ้นมา หน้าตาสดใส ยิ้มรับวันใหม่ จิตใจเบิกบาน เห็นไหมหนูจ๋า เวลาผันผ่าน กลางคืนกลางวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป
ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆได้ฟังนิทานกลางวันกลางคืนแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะ เด็กๆทราบหรือยังคะว่า เวลาที่มีพระอาทิตย์ แล้วก็เวลาที่สว่างแบบนี้ที่เรามองเห็น เขาเรียกว่าเวลาอะไรคะ อ่า ตอบสิคะครูอยากฟังว่าเด็กๆตอบว่าอะไรเอ่ยเวลาอะไร
กลาง
กลาง
คะ
วันค่ะ
วันค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะ เวลากลางวันนะคะ อ่าตบมือให้หน่อย อ่า ทราบแล้วนะคะกลางวัน แล้วต่อไปถ้าเป็นเวลาที่มืดๆ แล้วก็เป็นเวลาที่เด็กต้องนอนหลับพักผ่อนไปแล้วเนี่ย เขาเรียกเวลานั้นว่าเวลาอะไรคะ อ่า ตอบหน่อยค่ะ
กลางคืนค่ะ
กลางคืนค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ กลางคืนนะคะ เขาเรียกว่าเวลากลางคืน เก่งมากค่ะ ตบมือให้เด็กๆหน่อยค่ะ อ่า นิทานวันนี้ก็จบแล้วนะคะ กลางวันกลางคืน อ่า งั้นวันนี้ครูเปิ้ลลาก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยฟังนิทานใหม่อีกหลายๆเรื่องนะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะเตรียมมาให้ค่ะ งั้นบ๊ายบาย